สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือนักเทรดฮีโร่ หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่หุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ความรู้หุ้นมูลค่า1 ล้านบาทนะครับ วันนี้ผมไปเจอเนื้อหาจากหนังสือ Stock Market Wizard นะครับเห็นว่าน่าสนใจดีเกี่ยวกับแผนธุรกิจการเทรดที่ดีนะครับ ว่ามันมี รายละเอียดอะไรบ้างนะครับมันเป็นส่วนอยู่ในบทของคุณมาร์คดีคุกนะฮะ มีอยู่ 10 ข้อด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ท่าน ชมกันเลยนะฮะ 1เขาบอกก็ถามว่า ตลาดที่คุณกำลังจะเทรดนั้น มันคืออะไรครับเป็นตลาดอะไรกันแน่นะครับ คุณต้องเลือกตลาดนะครับเลือกตลาดที่เหมาะสมกับ บุคลิกคุณครับเพราะว่า ตลาดนั้น จะเป็นเหมือนตัวสะท้อนครับ สะท้อนตัวตนของคนที่เข้าไปเทรดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องเลือกให้ตรงกันครับมันเหมือนกับ ศีลเสมอกันวันนั้นนะครับอย่างผมเองเนี่ยนะ ยอมรับว่าผม day trade ไม่เป็น day trade ไม่ได้เลยผมสู้ไม่ได้จริงๆครับ แล้วตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่า swing trade ก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> เพราะว่า คือผมตอนนี้ผมเทรดตลาดหุ้นไทยใช่ไหมแล้วก็เทรด eToro นะครับ แล้วก็ไป ลงทุนกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ หุ้นไทยนี่ผมซื้อถือนะ ซื้อหุ้นปันผลแล้วถือครับ ส่วน eToro นี่ผม swing trade ครับ swing trade ระยะสั้นเลยล่ะนะฮะแล้วก็คริปโตนี่ ผม ลงทุนครับซื้อแล้วถือครับปรากฏว่า หุ้นไทยกับคริปโตนี่ผมกำไรเว้ยกำไรที่ไม่ต้องทำอะไรนะทำอะไรน้อยมากครับ แต่ eToro โอ้โห ยิ่งขยันครับ ยิ่งเละเทะครับ เพราะว่า มันก็สะท้อนกันว่าจริงๆนิสัยเราเนี่ย เหมาะกับการซื้อและถือว่ะ แต่การที่แบบ active ตลอดเวลาเนี่ย พังครับดังนั้นเนี่ย จึงเนี่ยสะท้อนให้ชัดเลยเนี่ยบุคลิกเราอะ แล้วก็ ผลลัพธ์การเทรดสไตล์การเทรดและผลลัพธ์การเทรดแบบไหนที่มัน เอื้อประโยชน์ให้เรามากที่สุดครับต้องเลือกเอานะ คือถ้าท่านเทรดแบบ day trade แล้วมันไม่ work เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนตลาดนะครับตลาดไหนที่ คือท่านถ้า day trade ไม่ work ใช่ไหมลองเทรดแบบ ซื้อถือนี่ได้ไหม ถ้าท่านซื้อถือได้เนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนสไตล์ดูนะครับซึ่งแต่ละสไตล์มันก็เหมาะกับตลาดต่างกันนะครับ2ครับ เงินทุนคุณเท่าไหร่ครับ What is your trading capitalization นะครับคือ เงินทุน คุณมีเท่าไหร่ เขา ให้ท่านถามนี้ว่า ถ้าคุณเสียเงินน่ะ ถ้าเงินที่คุณเอามาเทรด ทั้งก้อนเนี่ย ถ้าเงินที่คุณเอามาเทรดทั้งก้อนเนี่ยมันหายไปหมดเลยคุณขาดคุณเจ๊งยับเยินเลยเนี่ย ไลฟ์สไตล์คุณต้องไม่เปลี่ยนครับ นี่เป็นเงินที่คุณ สามารถเอามาเทรดได้นะฮะ แต่ถึงกระนั้น มันก็เขายังบอกว่า ก้อนที่เอามาเทรดนั้นต้องไม่น้อยเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าน้อยเกินไปมันก็ ไม่สามารถที่จะปั้นพอร์ตได้นะครับ ต้องมีมากพอนะครับ ที่จะทำให้คุณร่ำรวยได้แต่ ต้องน้อยพอที่จะทำให้ เมื่อคุณเสียมันไปแล้วเนี่ย ไลฟ์สไตล์คุณไม่เสียไลฟ์สไตล์คุณไม่พังนะครับ ต่อมานะครับข้อ3เขาบอกว่า ให้ถามว่า แล้ว คุณจะ ซื้อหุ้นได้อย่างไร คุณจะ มีการข้อ1นะเขาจะแบ่งเป็น1 2 3 4ครับ4 6ข้อ4คำถามก็คือ คุณจะ ซื้อได้ยังไงนะฮะ แล้วคุณจะ ซื้อเพิ่ม ด้วยวิธีไหนครับ 3 เมื่อไหร่ที่คุณจะออกจากการเทรดอย่างไรครับออกจากคือคุณจะตัดขาดทุนได้อย่างไรครับนะฮะ และก็4คือ คุณจะขายเก็บกำไรอย่างไรครับนะฮะ1คุณจะซื้อ อย่างไร คุณจะซื้อเพิ่ม2คือคุณจะซื้อเพิ่มหรือไม่ scale into position นะ หรือว่า คุณจะซื้อไม้เดียวเลย 3ถ้าขาดทุน คุณจะขายอย่างไร 4ถ้ากำไร คุณจะขายอย่างไรครับต้อง ตอบคำถามไม่ได้4ข้อนี้ฮะ ต่อมาข้อ4ครับ draw down แบบไหนคือการขาดทุนแบบไหนที่ จะทำให้คุณ เลิกเทรดครับ และก็ มีการประเมินแนวทางการเทรดคุณใหม่ครับ และดาวไหนที่จะทำให้คุณ ปิด การเทรดเลย shut down trading นะครับ คือการเทรดจริงๆมันไม่ได้สวยหรูในแบบที่ว่าซื้อแล้วกำไรทุกครั้งครับมันต้องมี ถ้าคุณซื้อสมมติผมเองเนี่ยซื้อหุ้นอยู่10ตัวใช่ไหม ต้องมีประมาณสัก 3-4 ตัวเนี่ย รอดาวครับมันขาดทุนเยอะเนี่ย แล้วขาดทุนขนาดไหนอ่ะ จะทำให้คุณเนี่ย ต้องหยุดเทรดแล้วก็กลับมาทบทวนการเทรดใหม่ คือการดรอดาวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ตัวเดียวนะมันเป็นก้อนนะคือพอร์ตคุณอะดรอดาวคือพูดถึงพอร์ตคุณอะว่าพอร์ตคุณมัน มันติดลบ หรือมันลดลงมากแค่ไหนคุณถึงจะ มีการหยุดเทรดครับ สำคัญนะครับตรงนี้เพราะว่า มันเหมือนกับดอดาวมันเหมือนกับว่า คุณแข่งกีฬาครับอย่างเช่นวอลเลย์บอลใช่ไหม คุณโดนคู่แข่งนำอะดอดาวคือคุณตามคู่แข่งคือคู่แข่งทำแต้มนำคุณเยอะใช่ไหมนำสมมตินำ 3-4 แต้ม4แต้มเลย โค้ชที่ดีอะต้องมีการหยุดครับ ขอเวลานอกเพื่อที่จะ เบรกเกมคู่ต่อสู้แล้วก็ ปรับปรุงเอามาแบบเหมือนกับมากระตุ้นลูกทีมหรือว่าวางแผนการสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง การเทรดเช่นกันครับดรอดาวก็เป็นเหมือนกันคือจังหวะที่คุณแพ้ตลาดอะ แพ้ตลาดแค่ไหนคุณถึงจะ หยุดแล้วก็ทบทวนการเทรดดูแพ้แค่ไหนคุณถึงจะ หยุดเทรดไปเลยนะฮะ shutdown ผมตีว่าหยุดเทรดไปเลยนะฮะ ต้องตอบคำถามให้ได้ครับ ข้อ 5 ครับ เป้าหมายของกำไรคุณ คืออะไรเท่าไหร่ครับ เป้าหมายของการ take profit คุณอะพูดง่ายๆ อยู่ที่เท่าไหร่ มันเป็นไปได้ไหม ถามไม่ดีครับตอบไม่ดีนะตรงนี้ ข้อนี้มันก็สำคัญกันนะเพราะว่า คือถ้าคนที่เป็น trend following อะเทรดตามเทรนด์เนี่ยนะมักจะไม่มีเป้าหมายในการเทรดอะก็คือ ปล่อยมันไหลไปเรื่อยไปเรื่อยจนกว่ามันจะจบรอบแล้วขายประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ใช้ price pattern ก็จะรู้ว่าเนี่ย วัดจาก pattern นะมันจะวิ่งได้ประมาณนี้แหละ หรือบางคนจะใช้อะไรนะใช้ Fibonacci ใช่ไหมวัดเป็น projection ไปก็ได้เช่นกันเนี่ย วัดดูว่ามันเป็น ถ้าเป็น Fibonacci จะชัดเจนแล้วว่าเนี่ยระดับเนี้ยพอไปได้ระดับเนี้ย ทำ extend ถ้ามันขยายมันจะไปได้ขนาดนี้ได้วันนี้นะ แต่ทีนั้นผมแนะนำว่าเนี่ยเขาบอกว่า เอาที่มันจับต้องได้นะไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณจะเอาเป็นเด้ง10เด้ง2 20เด้งไม่ใช่ ถ้าเป็น price action เนี่ย price pattern จะดูประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์เขาจะเทียบระหว่าง risk กับ reward ครับ risk คือว่าระดับที่คุณตัดขาดทุนอ่ะกับ reward เนี่ยกำไร เปรียบเทียบกันต้องเป็นนะครับ risk 1 reward 3ครับเป็นอย่างน้อยครับ ประมาณนั้นถ้า ยิ่ง reward เนี่ยคุณไปขายที่ แนวต้านพอดีได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ มีความเป็นไปได้สูงมากครับนะฮะ อันนี้คนที่ใช้ price pattern จะเข้าใจดีแล้วก็จะเห็นภาพมันนะฮะ6ขั้นตอน การวิเคราะห์การเทรดคุณน่ะ คืออะไรครับ ขั้นตอนในการวิเคราะห์การเทรดคุณคืออะไร What procedure will you use for analyze your trade ครับ น่าจะเป็นหลังจากที่คุณเทรดไปแล้วนะว่าเนี่ย ผลการเทรดเป็นยังไง คุณมีการวิเคราะห์ไหมมันดีหรือมันไม่ดีนะฮะ 7คุณจะทำอย่างไร ถ้าปัญหาส่วนตัวของคุณ มัน เกิดขึ้นมาครับ โดยเฉพาะปัญหาส่วนตัวที่มัน มีผลเสียต่อการเทรดคุณ สำคัญนะข้อนี้เพราะว่าบางทีเนี่ย สิ่งที่มาขัดขวางการเทรดเราไม่ให้เป็นไปตาม กระบวนการที่ควรจะเป็นอ่ะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของตลาดนะแต่ว่าเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพคุณใช่ไหมอาจจะเป็นปัญหาของครอบครัวที่ เข้ามา ขัดจังหวะการเทรดคุณจะทำยังไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดเผื่อด้วยนะครับ 8 วิธีการที่คุณจะ ทำให้สิ่งแวดล้อมการเทรดมันเหมาะสม แล้วก็เพิ่มโอกาสในการเทรดได้ยังไง คุณมีวิธีการไหมวิธีการที่จะ ทำสิ่งแวดล้อมการเทรดให้มันเหมาะสมแล้วก็เพิ่มโอกาส ในการเทรดที่สำเร็จนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการ จัดการสิ่งแวดล้อมในการเทรดไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต ห้องทำงาน ต่างๆนานาครับทำยังไงให้มันแบบ ทำให้เรามีสมาธิในการเทรดมากขึ้น ลดเสียงรบกวนออกไปได้มากที่สุด ไม่ถูกขัดจังหวะเหล่านี้ครับ ต้องคิดเผื่อด้วยครับ ต่อมาข้อ 9 ครับ คุณจะให้รางวัลตัวเองอย่างไรสำหรับ การเทรดที่สำเร็จครับ ถ้าคุณเทรดสำเร็จ คุณจะให้รางวัลตัวเองอย่างไร อ่ะ พักร้อนไหม ซื้อรถใหม่หรือเปล่า หรืออย่างอื่น ข้อนี้ผมว่าสำคัญกันนะเพราะว่าการให้รางวัลตัวเองอ่ะ การให้รางวัลตัวเองมันสะท้อนว่าเราใส่ใจตัวเองนะ ผมมองเนี่ยว่าจริงๆมนุษย์เราเนี่ยมันก็เราไม่ได้มีใจเดียวนะเรามีสองใจนะจิตใต้สำนึกอะครับ คือมนุษย์จะมีจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกนะฮะบางทีเนี่ย เราไม่เคยแคร์จิตใต้สำนึกสักเท่าไหร่นะครับการให้รางวัลตัวเองมันก็เป็นการ สะท้อนว่าเราใส่ใจจิตสำนึกจิตใต้สำนึกมากเท่าไหร่นะครับ จริงๆไม่เป็นต้องสำเร็จหรอก เป็นกำไรเป็นกอบเป็นกำหรอกเอาเป็นว่าถ้าการเทรดคุณนั้นเทรดหุ้นสักตัวหนึ่งได้กำไรมาโอ้โหระดับ 50% เนี่ย ควรให้รางวัลตัวเองครับอย่างผมเองเนี่ยผมมีประจำนะผมเขียนหนังสือได้ ถ้าผมร่างหนังสือ ได้จบนะ ผมจะให้รางวัลตัวเองละให้บ่อยมาก <laughs> บ่อยมากครับเรื่องนี้จำเป็นนะครับ ประเด็นเนี้ยผมเคยอ่านงานของเสี่ยยักษ์มานะแกจะมีเป้าหมายว่าถ้า คือแกอยากได้รถคันนึงน่าจะเป็นรถสปอร์ตนะครับ แต่แกก็ไม่ซื้อนะแกก็ไม่ซื้อนะแกก็รอจนกระทั่งพอร์ตโตไม่รู้เป็นพันล้านเปล่าจึงขออนุญาตภรรยาไปซื้ออย่างเงี้ย พี่มาร์คมิเนอร์นี่เช่นกันนะครับ ยังไม่สำเร็จนี่แกก็ขับรถเก่านะขับรถกระบะเก่าๆที่มัน10 ปีครับแต่พอแกสำเร็จเนี่ยแกก็ไปซื้ออะไรครับรถสปอร์ต สีแดงถ้าจำไม่ผิดที่ Twitter นะเนี่ย คุณต้องมีการเรียกว่าตั้งเป้าหมายแล้วให้รางวัลตัวเองครับถึงจะ มันทำให้เรามีแรงบันดาลใจมีกระตุ้นแรงกระตุ้นให้เราทำงานให้ได้ผลอย่างที่ต้องการนะครับนะ สุดท้ายก็10ครับ คุณจะปรับปรุงตัวเอง ให้เป็นนักเทรดที่ดีได้อย่างไร อ่านหนังสืออะไร คุณจะมี การค้นคว้าอะไรเพิ่มเติมบ้าง ข้อนี้เป็นการพัฒนาตัวเองครับ วัตถุข้อสำคัญนะคุณ มาร์คดีคุกบอกไว้น่าสนใจจริงๆผมก็แปลได้ไม่ครบทุกข้อนะครับแต่ก็ จะพยายามผมพยายามแปลในส่วนที่ผมพอเข้าใจนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างน้อยเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เป็นแผนธุรกิจที่เป๊ะๆหรอกแต่ว่ามันก็ เหมือน checklist คำถามเราครับว่าเราควรทำอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้เราสำเร็จนะครับ เป็นเหมือนภาพใหญ่นะคร่าวๆที่ว่าเนี่ยถ้าลงแต่ละข้อได้ผมว่าถ้าคุณตอบได้นะทุกข้อทุกข้อนะ10ข้อนี่ผมว่า มันก็เป็นเหมือนกับตุ๊กตาที่ดีในการเทรดให้สำเร็จได้ในอนาคตแน่นอนฮะ ก็ลองเอาไปคิดต่อดูนะครับ แผนธุรกิจการเทรดที่ดี มีรายละเอียดอะไรบ้างครับของคุณมาร์คดีคุกนะครับหนังสือ Stock Market Wizard นะครับ เล่มนี้ยังไม่มีแปลเป็นไทยนะครับก็ถ้าสนใจก็ ไปหา เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษอ่านได้ก่อนนะครับ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ